สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคพารวยค่ะงวดประจำวันที่1ธันวาคม2567ค่ะ
พารวย ครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าจะมีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูกันครับ
ก่อนจะดูรอบนี้ต้องไปดูรอบที่แล้วนะคะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ดวงดาวเอาไว้1 2 3 4 5 6 7 ดวงดาวนะคะ
กลุ่มดาว7ดวงนะครับเลขนำโชคนะครับจะมีดาวอะไรบ้างนะ1 6
ค่ะ ค่ะ ดาวอาทิตย์ มี1 6 2 5 8 3 9ค่ะ
ครับกลุ่มดาว7ตัวนี้เข้าไหม
เข้าทั้ง2ตัวเลยค่ะ
เข้าทั้งเลิกบนและเลิกล่าง
ค่ะ
นะครับเข้าแล้วที่ดาวเด่นเข้าไหมให้ดาวเด่น
ดาวเด่นเข้าไปเต็มๆเลยค่ะเด่น1กับ2มา1ตัวค่ะมาทั้ง1และ2ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นเลขบนนะคะเลขบนออกเลข221
ครับก็เข้านะครับแต่ในกลุ่มดาว7ตัวอาจารย์บอกแล้วมันเข้าทุกงวดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจับคู่ดาวให้เด่นๆเท่านั้นเองครับมาเดี๋ยวเราไปดูที่งวดนี้กันดีกว่าครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งค่ะครั้งที่7นะคะเราจะจัดงานกันในวันอาทิตย์ที่15ธันวาคม2567วัดโลสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ไปเช้าเย็นกลับวันเดียวจบครับ
ค่ะค่าใช้จ่ายท่านละ 1,999 บาท
ค่าใช้จ่ายเนี่ย1เดินทางไปเองไปเจอกันที่วัดหรือร่วมเดินทางไปกับอาจารย์นะครับหรือจะส่งรายชื่อเข้าพิธีแทนตัวถ้าคุณไม่สะดวกมาจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาได้ค่าใช้จ่ายเท่ากันท่านละ
ท่าน ค่ะ ค่ะ 1,999 บาทค่ะ
ในพิธีนี้ยังมีบุญในรายการมหาบุญของเราด้วยนะครับคือรายการที่1เป็นเจ้าภาพมหาสังฆทานพระไตรจีวร
9 ชุด
ทั้งหมด 9ชุดชุดละ
2,999 บาทหรือจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้ค่ะ
หรือถ้า รายการที่2เจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีนะครับ
กองละ 2,024 บาทหรือจะทำตามกำลังศรัทธาได้ค่ะ
เป็นประธานได้ไหม
ได้ค่ะ
รองประธานได้ไหม
ได้ค่ะ
รองกรรมการได้ไหม
ลองกรรมการก็ได้ค่ะ
ครับผมวัตถุประสงค์เนี่ยเขาเอาไปสร้างอาคาร5ชั้นเพื่อเป็นกุฏิสงฆ์และหอฉันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
รายการที่3คือเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยและของเล่นนะครับเจ้าภาพท่านละ
1,000 บาทค่ะหรือจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้ค่ะ
หรือ ครับ3รายการนี้เป็นมหาสังฆทานใหญ่นะครับผมพิธีนี้หลายคนคงสงสัยอาจารย์ก้อยว่ามันคืออะไร
จ้ะ
เดี๋ยวจะสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นมหาบุญมหาอานิสงส์กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นมหาสังฆทานละหนึ่งนะ ที่เราพูดไปแล้วที่เราร่วมบุญกัน2ยังทอดพระป่าสามัคคี
ค่ะ
3ยังทำบุญให้กับผู้วายชน
ค่ะ
นะผู้วายชนตรงนี้คือใคร ญาติพี่น้อง
ผู้ ทั้งหมดเลยผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วจะเป็นอะไรกับคุณก็แล้วแต่
อาจจะเป็นญาติจะเป็นเพื่อนอะไรกันทั้งหมดนะหรือ
ค่ะ
เด็กทำแท้งไม่ว่าจะแท้งทุกกรณีคุณจะมีเอี่ยวไม่มีเอี่ยวรวมได้หมดเลยนะครับจากประสบการณ์ล้วนๆ
เอาเป็นว่าจะแท้งเองตั้งใจทำแท้ง จะเป็นผู้สนับสนุนหลัก
ผู้ชี้ช่องทาง <laughs> ผู้ไปเป็นเพื่อนโอ้โหเวลาดวงวิญญาณเนี่ยเวลามันโกรธมันไม่ได้เกิดเนี่ยนะครับมันฟัดเหวี่ยงหมดนะมันอันธพาลนะครับเขาบอกโกรธจะหาที่ลงแหละบุญก็ไม่รับหลายๆคนบอกว่าทำบุญแล้วไม่เห็นจะดีขึ้นก็ว่าวิญญาณเขาไม่รับไง
ค่ะ
ไม่รับต้องทำยังไงอาจารย์ผ่านประสบการณ์ทำตรงนี้มาเยอะแล้วเพราะว่าอาจารย์ก็ไปขอเรียนวิชาพอดีแล้วไม่ได้เรียนเพราะว่าเขาเป็นการเอาวิญญาณไปฝังในหุ่นผูกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่ก็ไม่เคยสนใจเลยก็ทำทีเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่ได้เรียนมาไม่ได้ทำวิธีนี้
แต่บังเอิญโชคดีมากเลยที่ไม่ได้เรียนถ้าวิญญาณหลุดมาเมื่อไหร่เขาบอกคูณ2คูณ4เลยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโชคดีไม่ได้เรียนนะครับไอ้ตรงเนี้ยที่เราทำกันนี่เขาเรียกว่าเป็นมหาอานิสงส์ใหญ่นะครับใช้บุญใหญ่นำทางของดวงวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โลกมนุษย์เราใช้เงินซื้อแต่โลกวิญญาณนะครับกับเทวดาและวิญญาณทั้งหลายใช้บุญนำทางอย่างเดียวไม่สามารถซื้อขายได้
ใช้บุญ
ทีนี้ปัญหาตะกี้ที่บอกว่าวิญญาณไม่ยอมรับบุญเนี่ยบางคนทำให้เอาบุญบางคนบางตัววิญญาณบางตัวยอมรับแต่ก็ยังรังแกอยู่ไม่ยอมปล่อย นะของอาจารย์ใช้บุญใหญ่เนี่ยมันมีข้อแม้ของอาจารย์มันพอข้อแม้คุณได้ใช้พลังของบารมีด้วยนะครับแล้วก็พิธีที่ถูกต้อง
ค่ะ
วิญญาณจึงยอมรับและอยากได้เมื่ออยากได้ก็ยอมรับเมื่อยอมรับเสร็จก็ต้องช่วยคุณจากประสบการณ์ปาฏิหาริย์เลยอาจารย์ก้อย
ค่ะ
นะครับบางคนก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะเล่าประสบการณ์กันอย่างบางคนที่
ฝากรายชื่อดีกว่าสั้นๆฝากคนที่ฝากรายชื่อเข้ามานะคะมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งฝากรายชื่อมาอยู่ทางใต้ไม่สะดวกจะเดินทางเข้ามาเพราะว่า ขายของทุกวันพอโอนเงินมาปุ๊บ อาจารย์ก็จะต้องลงรายละเอียดนะคะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรหลายๆอย่าง
เด็กชื่ออะไรบอกหมด
เสร็จแล้ว พอวันรุ่งขึ้นเขาโทรมาบอกเลยเนี่ยเขาฝันถึงเด็กแล้วเขาบอกเขาค้าขายดีขึ้น
เห็นไหมนั่นแล้วก็เริ่มสื่อถึงเด็กั้ได้
ท งที่งานยังไม่ได้เริ่มนะ
นะ เพราะอะไรนะไม่ใช่เคสเดียวนะที่อยู่ต่างประเทศก็มีอย่างเนเธอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนของคุณอะไรนะ
มีหลายประเทศเดี๋ยวเราจะไปอัดคลิปเป็นตอนๆไปให้
หลายประเทศ หลายประเทศเลยนะก็ส่งโอนเงินมาเสร็จบุญเขารู้เลยบุญเกิดเลยเห็นไหมเพราะอะไรที่เกิดขึ้นเลยหนึ่งเจตนาที่บริสุทธิ์
ค่ะ
นะสองมหาบารมีของผู้ที่ดำเนินการ สามของพระด้วยไม่ใช่ของผู้ดำเนินการอย่างเดียวต้องพระด้วย
คือ ไม่ใช่เราอย่างเดียว
มันหลายๆมุมรวมกัน
หลายภาคส่วน
มันเกิดอานิสงส์ใหญ่ของอาจารย์ใช้บุญใหญ่นำทางครับเป็นพิธีการที่จบจริงนะครับ
ค่ะ
เมื่อดวงวิญญาณได้บุญเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ทุกปีจนวันหนึ่งเมื่อ วิญญาณเนี้ยจะต้องไปเกิดเพราะมีพลังบารมีมากขึ้นเขาก็ช่วยคุณด้วยนะเนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ
เมื่อถึงเวลาเขาก็ไปเกิดง่ายไปเกิดง่ายๆและไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ นั่นแหละครับถึงบอกว่าท่านใดสนใจอยากร่วมพิธีไม่ว่าจะเดินทางไปเองหรือจะเดินทางไปกับอาจารย์นะครับหรือจะส่งรายชื่อเข้ามา
หรือจะฝากรายชื่อเข้ามา
ทุกกรณีที่ไม่สะดวกนะครับอาจารย์ทำเหมือนตัวคุณมาเลยไม่ว่าจะสวดอะไรอาจารย์ก็ทำให้ครบหมดนะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
ค่ะ 1,999 บาทค่ะ
สแกนได้เลยที่ QR code นะครับหรือจะร่วมบุญก็ทักกันมาได้เลยนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับปีหนึ่งเพียงครั้งเดียวห้ามพลาด งวดวันที่1ธันวาคม 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น1ค่ำเดือน 1 หรือเดือนอ้ายนั่นเองปีมะโรงนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองจึงมีกลุ่มดาว7ดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่1ก็คือดาวอังคาร
เลข3ค่ะ
อาทิตย์
เลข1 ค่ะ
ดาวศุกร์
เลข6ค่ะ
ดาวพุธ
เลข4ค่ะ
พฤหัสบดี
เลข
และดาวจันทร์
5เลข2ค่ะ
และตัวสุดท้ายคือดาวเสาร์นะครับ
เลข7ค่ะ
3 1 6 4 5 2 7นะครับดูผังประกอบนะครับกลุ่มดาวนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับจับดาวทุกคู่ก่อนแบบไม่ซ้ำกันนะครับเตรียมจดได้เลยครับ เริ่มตั้งแต่ดาวอังคารเลข3เลยครับ
ค่ะ สามารถนะคะจับคู่ได้เป็น31 36 34 35 32และ37ค่ะ
ครับดาวอาทิตย์ต่อครับอาจารย์ก้อยเลข1
เลข1จับคู่ได้เป็น16 14 15 12และ17ค่ะเลข6จับคู่ได้เป็น64 65 62และ67ค่ะเลข5จับคู่ได้เป็น52 57คู่สุดท้ายคือ27ค่ะ
จับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับทีนี้เรามากรองดาวเด่นนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไร มาดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูดาวเด่นนะครับจะได้ดึงให้เหลือน้อยตัวครับดาวเด่นงวดนี้จึงมี2ตัวด้วยกันนะครับตัวที่1คือดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
และดาวศุกร์ครับ
เลข6 ค่ะ
5 กับ6อย่างน้อยต้องมา1ตัว
ค่ะ
ถ้า5มาครับจันก้อย
5มาจับคู่ได้เป็น52 57 53 51 56และ54ค่ะ
ครับถ้าดาวศุกร์เลข6มา
เลข6มาจับคู่ได้เป็น64 65 62 67 63และ61ค่ะ
ครับจับอย่างนี้นะครับถึงจะเฮงปังดังรวยส่วนระดับใส่แล้วที่เลขปลดหนี้ไปตามดูนะครับแล้วก็จะมีคลิปดาวดับรอบใหม่ออกไปคลิปนึงครับเจ๋งๆไปตามดูกันนะครับอย่าลืม
ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะก็ฝากพิธีดีๆอย่างเสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งครั้งที่7นั่นเอง
ครับอย่างเป็นทางการนะครับ เราต้องบอกกันสั้นๆสรุปกันนิดนึงอาจารย์ก้อยการทำบุญเนี่ยเสริมดวงการทำบุญได้บารมีอยู่แล้วนะครับคือการเสริมดวงเพราะในพิธีอาจารย์ แบ่งเป็นหลายอย่างนะครับหลายพิธีเลยทั้งลอยเคราะห์ทั้งเสริมดวงทั้งทำบุญทั้งให้ทานมหาสังฆทานสร้างพุทธรูปมันจะไม่ยิ่งใหญ่ได้ยังไงอย่างนี้นะครับโลกวิญญาณเขาชอบนะครับเราทำบุญให้ใครเด็กทำแท้งอย่างเดียวหรือเปล่า
เปล่าเลย
ทำบุญให้กับผู้วายชนคือใครได้มั่ง
ผู้เสียชีวิตเป็นอันเป็นที่รักของเรานั่นเองจะเป็นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องทั้งหมดเลยอะค่ะ
บุคคลที่เราอยากเอาบุญส่งเขาให้ถึงนั่นเองนะครับจากประสบการณ์แล้วมีแยะไปดูคลิปเต็มที่ต้นคลิปนะครับต้นเทปนะที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับบอกเลยว่าสุดยอดวิธีนี้ครับแล้วเป็นการทำมหาสังฆทานแล้วก็ถ้าเราตัวมาร่วมพิธีด้วยก็ดีหรือจะส่งรายชื่อแทนตัวก็ได้
ค่ะ คือถ้ามาไม่ได้จริงๆนะคะก็อยากให้ฝากรายชื่อเข้ามาแทนตัวนะคะเพราะว่าการฝากรายชื่อเข้ามาแทนตัวเนี่ยมี
นะครับ
เขาเรียกว่ามี feedback กลับมาจากลูกค้าเองที่ได้โอนเงินมาร่วมบุญเพราะการร่วมบุญเนี่ยจะต้องระบุหลายๆอย่างกลับมาลูกค้าจะสัมผัสได้เองค่ะ
ครับก็ท้ายนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนพบใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ